ท่ามกลางบรรยากาศที่ร้อนระอุตามแนวชายแดนไทยและกัมพูชา ซึ่งเคยเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่เต็มไปด้วยเสียงปืนและควันไฟ จากการปะทะกันอย่างต่อเนื่องในช่วงเวลาที่ผ่านมา วันนี้หน้าประวัติศาสตร์การเมืองระหว่างประเทศกำลังถูกจารึกใหม่ ด้วยเหตุการณ์ที่โลกต้องหยุดหายใจ เมื่อความขัดแย้งไม่ได้จำกัดอยู่เพียงแค่ในสนามรบ แต่ลามไปถึงโต๊ะเจรจาระดับสูง ในวงประชุมคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาค หรือ RBC ซึ่งกลายเป็นเวทีแห่งการชิงไหวชิงพริบที่ดุเดือดที่สุดในรอบหลายทศวรรษ กองทัพไทยภายใต้การนำของกลุ่มผู้นำที่ยึดมั่นในอธิปไตย ได้แสดงจุดยืนที่แข็งแกร่ง และเย็นเยียบต่อหน้าตัวแทนจากกรุงพนมเปญที่พยายามใช้เวทีนี้ในการเรียกร้องสิทธิ์เหนือดินแดนที่พวกเขาเพิ่งสูญเสียไปในการสู้รบครั้งล่าสุด สถานการณ์เริ่มต้นขึ้นด้วยความเงียบสงัดที่น่าสะพรึงกลัว ภายในห้องประชุมที่ตกแต่งอย่างหรูหรา แต่กลับเต็มไปด้วยมวลความกดดันมหาศาล สายตาของตัวแทนจากกัมพูชา ฉายรอยความกระวนกระวายใจอย่างเห็นได้ชัด เมื่อต้องเผชิญหน้ากับหลักฐานทางยุทธศาสตร์ และแผนที่มาตราส่วนหนึ่งต่อห้าหมื่นที่กองทัพไทยกางลงบนโต๊ะ เพื่อยืนยันสิทธิ์เหนือพื้นที่สูงคม และปราสาทหินโบราณ ที่ทหารไทยได้เข้าสถาปนาความมั่นคงไว้เรียบร้อยแล้วคำว่ายึดแล้วยึดเลย ไม่ได้เป็นเพียงแค่คำพูดลอยลม แต่คือการประกาศเจตจำนงที่ชัดเจนว่า ประเทศไทยจะไม่ยอมถอยแม้แต่ก้าวเดียว จากแผ่นดินที่บรรพบุรุษรักษาไว้ด้วยชีวิต ในขณะที่ฝ่ายกัมพูชาพยายามกล่าวอ้างถึงความเห็นใจ และเรียกร้องให้มีการลงนามในข้อตกลงหยุดยิง เพื่อแลกกับการให้ไทยถอนกำลังออกจากพื้นที่ทับซ้อน และกาวเดี่ยมเชื้อเหลือก อย่างเนิน สองร้อยยี่สิบห้า และเนิน สามร้อยห้าสิบ ตัวแทนฝ่ายไทยกลับนิ่งเฉย และปฏิเสธที่จะจรดปากกาลงบนเอกสารใด ๆ ที่จะทำให้ประเทศเสียเปรียบ ความชอบธรรมในการป้องกันตนเอง ถูกนำมาใช้เป็นเกราะกำบังทางการทูตอย่างชาญฉลาด โดยไทยชี้ให้เห็นว่า การรุกคืบเข้าไปในพื้นที่เหล่านั้น ไม่ใช่การรุกราน แต่เป็นการตอบโต้ต่อการละเมิดอำนาจอธิปไตย และการใช้พื้นที่ชายแดนเป็นแหล่งบ่มเพาะอาชญากรรมข้ามชาติ ที่ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของประชาชนไทยอย่างรุนแรง ความตึงเครียดพุ่งสูงถึงขีดสุด เมื่อฝ่ายไทยเปิดเผยข้อมูลวงในที่ระบุว่า ในขณะที่ตัวแทนกัมพูชากำลังพูดถึงสันติภาพบนโต๊ะเจรจา แต่ในทางปฏิบัติกลับยังคงมีการเคลื่อนย้ายหน่วยรบพิเศษ และรถยิงจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เข้าประชิดชายแดนอย่างต่อเนื่อง พฤติกรรมที่ย้อนแย้งนี้ทำให้ความน่าเชื่อถือของรัฐบาลพนมเปญพังทลายลงกลางวงประชุม RBC ต่อหน้าผู้สังเกตการณ์นานาชาติ การฉีกหน้าครั้งใหญ่เกิดขึ้นเมื่อไทยแสดงภาพถ่ายดาวเทียม ความละเอียดสูง ที่เผยให้เห็นว่า ฐานที่มั่นที่กัมพูชาอ้างว่าเป็นพื้นที่ทางวัฒนธรรม แท้จริงแล้วถูกดัดแปลงเป็นคลังแสงและฐานบัญชาการลับสำหรับกลุ่มทุนสีเทา บทเรียนจากอดีตสอนให้ไทยรู้ว่าคำสัญญาที่ปราศจากหลักประกันทางยุทธศาสตร์ คือความว่างเปล่า ดังนั้นในวันนี้ กองทัพไทยจึงเลือกที่จะสื่อสารด้วยความแข็งกร้าวและอำนาจที่เหนือกว่า ทั้งในมิติของกำลังพลที่ประจำการอยู่บนยอดเขาพนมดงรัก และในมิติของกฎหมายระหว่างประเทศ ที่ไทยมีความพร้อมอย่างเต็มเปี่ยม การปฏิเสธไม่คืนดินแดนในครั้งนี้ คือการส่งสัญญาณเตือนไปยังผู้รุกรานว่า ยุคสมัยของการเจรจาบนความเสียเปรียบได้จบสิ้นลงแล้ว และรุ่งอรุณใหม่แห่งความมั่นคง ที่ไทยเป็นผู้กำหนดกติกา ได้เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการ ภายใต้ร่มเงาของธงไตรรงค์ที่โบกสะบัดอย่างสง่างาม เหนือแผ่นดินที่เป็นของไทย โดยสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ดึงสติของผู้เข้าร่วมประชุมทุกคนให้กลับมาสู่ความจริงที่ว่า อธิปไตยไม่ได้มีไว้เจรจา แต่มีไว้ปกป้อง และความแข็งแกร่งของกองทัพไทยในวันนี้ คือคำตอบที่ชัดเจนที่สุดสำหรับคำถามที่ว่า ดินแดนเหล่านี้จะเป็นของใครตลอดกาล ท่ามกลางกระแสลมที่พัดผ่านยอดเขาพนมดงรัก ความเงียบสงบที่ปรากฏภายนอก กลับซ่อนเร้นไปด้วยความตึงเครียดที่พร้อมจะปะทุขึ้นได้ทุกวินาที สิ่งที่เป็นชนวนเหตุสำคัญ ไม่ใช่เพียงแค่การอ้างสิทธิ์เหนือผืนดินตามแนวพรมแดน แต่คือความย้อนแย้งระหว่างการสร้างภาพลักษณ์สันติภาพ กับการขยายอิทธิพลของกลุ่มทุนสีเทา และอาชญากรรมข้ามชาติ ที่เกาะกินอยู่ตามตะเข็บชายแดนอย่างอย่างรากลึก กองทัพไทยภายใต้การวิเคราะห์อย่างถี่ถ้วนพบว่า พื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษ และคาสิโนในปอยเปตที่ดูเหมือนเป็นแหล่งรายได้จากการท่องเที่ยว แท้จริงแล้วได้ถูกดัดแปลงให้เป็นฐานปฏิบัติการของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ และฟาร์มมนุษย์ขนาดใหญ่ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงภัยคุกคามทางเศรษฐกิจ แต่เป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์สงครามผสมผสาน ที่ฝ่ายตรงข้ามใช้เพื่อบ่อนทำลายความมั่นคงภายในของประเทศไทย จากภายในสู่ภายนอก ความขัดแย้งพุ่งเป้าไปที่จุดยุทธศาสตร์สำคัญอย่าง เนิน สองร้อยยี่สิบห้า และเนิน สามร้อยห้าสิบ ซึ่งเป็นพื้นที่สูงข่มที่ใครก็ตามที่ครอบครอง จะสามารถควบคุมเส้นทางคมนาคม และมองเห็นการเคลื่อนไหวของฝ่ายตรงข้าม ได้อย่างทะลุปรุโปร่ง กัมพูชาพยายามอย่างยิ่งที่จะใช้การเจรจาในเวทีสากล เพื่อบีบให้ไทยถอนกำลังออกจากจุดเหล่านี้ โดยอ้างว่าเป็นการรักษาสันติภาพในภูมิภาคอาเซียน แต่ในความเป็นจริงข้อมูลทางการข่าวของไทยระบุชัดเจนว่า มีการเสริมกำลังพล และติดตั้งฐานยิงจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ไว้ในพื้นที่ป่าทึบเบื้องล่าง เพื่อรอจังหวะที่ไทยเผลอตัว ความย้อนแย้งนี้เองที่ทำให้รัฐบาลไทยตัดสินใจเปลี่ยนนโยบายจากความอดทนอดกลั้น เป็นการป้องปรามเชิงรุกที่เฉียบขาด การเผชิญหน้าในครั้งนี้จึงไม่ใช่การรบแบบดั้งเดิม ที่เน้นการปะทะด้วยกำลังเพียงอย่างเดียว แต่เป็นการต่อสู้ในพื้นที่สีเทาที่ยากจะแยกแยะมิตรและศัตรู ไทยได้นำระบบตรวจสอบอัจฉริยะ และโดรนสอดแนมรุ่นล่าสุด เข้ามาใช้ในการเฝ้าสังเกตการความเคลื่อนไหวตลอดแนวชายแดน ทำให้ภาพที่เคยคลุมเครือในอดีตแจ่มชัดขึ้นมาทันที เราพบเห็นการลำเลียงอาวุธหนักที่ซ่อนมากับรถขนส่งสินค้า และการสร้างอุโมงค์ลับใต้ดินที่เชื่อมต่อจากอาคารพาณิชย์ไปยังจุดยุทธศาสตร์ในป่าลึก หลักฐานเหล่านี้ถูกรวบรวมและนำเสนอต่อพันธมิตรระดับโลก อย่างสหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น และออสเตรเลีย เพื่อแสดงให้เห็นว่า สิ่งที่ไทยกำลังทำอยู่ ไม่ใช่การรุกราน แต่เป็นการถอนรากถอนโคนเนื้อร้าย ที่กำลังกัดกินความปลอดภัยของภูมิภาค ความพยายามของกัมพูชาในการนำเรื่องเข้าสู่ศาลโลก หรือองค์กรระหว่างประเทศ กลายเป็นเพียงการเดินเกมที่ไร้ผล เมื่อไทยสามารถพิสูจน์ได้ว่า พื้นที่ที่เกิดความขัดแย้งนั้น ถูกใช้เป็นที่ตั้งของรังสแกมเมอร์ และแหล่งฟอกเงินมหาศาล ที่ส่งผลกระทบต่อพลเรือนในหลายประเทศทั่วโลก การฉีกหน้ากากสันติภาพที่จอมปลอมนี้เอง คือหัวใจสำคัญของภาคแรก ในมหากาพย์การทวงคืนอธิปไตย ในขณะที่ตัวแทนของพนมเปญยังคงยึดติดกับแผนที่สมัยอาณานิคมที่ล้าสมัย แต่ไทยได้ก้าวไปไกลกว่านั้น ด้วยการใช้แผนที่ภูมิศาสตร์สารสนเทศ ที่ระบุตำแหน่งพิกัดของภัยคุกคามได้อย่างแม่นยำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในท้ายที่สุด ความจริงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ก็ปรากฏชัดว่า การครอบครองดินแดนไม่ได้หมายถึงเพียงการมีทหารยืนเฝ้าอยู่บนเนินเขา แต่หมายถึงการมีความชอบธรรมในการใช้อำนาจ เพื่อปกป้องความสงบสุขของประชาชน การที่ไทยปฏิเสธจะคืนดินแดน และไม่ลงนามในข้อตกลงที่คลุมเครือในวงประชุม RBC คือการประกาศจุดยืนว่าไทยจะไม่ยอมเป็นเบี้ยล่างในเกมภูมิรัฐศาสตร์ที่เต็มไปด้วยกลลวงอีกต่อไป ทุกย่างก้าวของทหารไทยบนเนินสูงเหล่านั้น คือเครื่องยืนยันว่า กำแพงแห่งอธิปไตย จะไม่มีวันถูกเจาะทะลุได้ ด้วยคำพูดที่สวยหรู แต่ซ่อนเร้นด้วยยาพิษ และสงครามที่แท้จริงเพื่อความมั่นคงของชาติ เพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นอย่างเต็มรูปแบบ เมื่อบรรยากาศบนโต๊ะเจรจา RBC ถึงทางตัน และคำลวงถูกเปิดโปงจนหมดสิ้น กองทัพไทยจึงไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องใช้มาตรการขั้นเด็ดขาด เพื่อรักษาอธิปไตย และกวาดล้างเนื้อร้ายตามแนวชายแดน วินาทีที่คำสั่งยุทธการพงภูนาถและยุทธบดินทร์ถูกประกาศใช้ น่านฟ้าเหนือสมรภูมิ ก็ถูกฉีกกระชากด้วยเสียงคำรามของฝูงบินรบประสิทธิภาพสูงจากกองทัพอากาศไทย เครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบหก และเครื่องบินฝึกขับไล่ ที ห้าสิบ ที เอช หรือที่รู้จักกันในนามอินทรีทอง ได้ทะยานขึ้นจากฐานทัพ เพื่อทำภารกิจเชิงรุกเหนือพรมแดนอย่างที่ไม่เคยมีปรากฏมาก่อน เป้าหมายไม่ใช่เพียงฐานที่มั่นทางทหารทั่วไป แต่คือจุดยุทธศาสตร์สำคัญที่ซ่อนตัวอยู่ลึกเข้าไปในฝั่งตรงข้ามถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตร ปฏิบัติการครั้งนี้เริ่มต้นขึ้นในช่วงเช้าตรู่ด้วยความแม่นยำระดับสัญญกรรม ฝูงบินอินทรีทองเข้าจู่โจมคลังแสง และฐานบัญชาการในพื้นที่พระตะบอง และปอยเปตอย่างรุนแรง ระเบิดนำวิถีจำนวน แปด ลูก ถูกปล่อยลงสู่เป้าหมายที่ระบุว่า เป็นรังสแกมเมอร์ และศูนย์รวมกำลังพลลับของกลุ่มทุนสีเทา ความรุนแรงของการระเบิดทำให้คลังอาวุธที่ซ่อนอยู่ใต้ดินปะทุขึ้นราวกับภูเขาไฟ สัญญาณไฟไหม้พวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า เป็นเครื่องยืนยันความสำเร็จของปฏิบัติการ ที่สามารถทำลายขีดความสามารถในการส่งกำลังบำรุงของฝ่ายตรงข้ามได้อย่างราบคาบ การโจมตีทางอากาศในครั้งนี้ไม่ได้เป็นการสุ่มเสี่ยง แต่เป็นการใช้ข้อมูลจากระบบตรวจจับอัจฉริยะ เอ แวค และโดรนเฝ้าระวังที่จับตาความเคลื่อนไหวมานานหลายสัปดาห์ ทำให้ไทยสามารถจำกัดขอบเขตความเสียหายให้อยู่เพียงจุดยุทธศาสตร์ โดยไม่กระทบต่อเขตชุมชนของประชาชนผู้บริสุทธิ์ ในขณะที่น่านฟ้าถูกควบคุมโดยกองทัพอากาศ ภาคพื้นดินก็ดุเดือดไม่แพ้กัน กองกำลังบูรพาและทหารพรานที่ ยี่สิบหก ของไทย ได้รุกคืบเข้าสู่ปราสาทตะควาย และปราสาทตะเมือน เพื่อสถาปนาความมั่นคงถาวร ทหารฝ่ายตรงข้ามที่พยายามขัดขวางด้วยการยิงจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เข้าใส่ฝั่งไทย กลับต้องเผชิญกับฝันร้าย เมื่อระบบเรดาร์ตรวจจับวิถีกระสุนของไทยทำงานได้อย่างแม่นยำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ปืนใหญ่ เอ็ม เจ็ดร้อยห้าสิบ ของไทย สวนกลับไปยังตำแหน่งที่ตั้งของฐานยิงจรวดทันที ส่งผลให้รถยิงจรวดและรถถังจำนวน หก คันของฝ่ายตรงข้าม ถูกทำลายจนเหลือเพียงซากเหล็ก ทหารกัมพูชาจำนวนมากต้องทิ้งฐานที่มั่น และวิ่งหนีตายเข้าสู่ป่าลึก หลังจากเห็นแสนยานุภาพที่เหนือกว่าอย่างเทียบไม่ได้ ความสูญเสียของฝ่ายตรงข้ามเพิ่มสูงขึ้น จนทะลุผ่านตัวเลข ยี่สิบสี่ รายภายในเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมง จุดที่นับว่าเป็นหัวใจสำคัญของการวิเคราะห์เชิงยุทธศาสตร์ในภาคนี้
คือการที่ไทยนำเทคโนโลยีล้ำสมัยอย่าง เอส เอ็ม หก
และอาวุธคลื่นความถี่สูง มาใช้ในการตัดการสื่อสาร และทำลายระบบอิเล็กทรอนิกส์ของศัตรู รถยิงจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ที่กัมพูชาเคยภาคภูมิใจ กลับกลายเป็นเพียงเศษเหล็กที่ขยับไม่ได้ เมื่อเจอเข้ากับคลื่นพลังงานที่มองไม่เห็น สิ่งนี้แสดงให้เห็นถึงช่องว่างทางเทคโนโลยีที่ถ่างกว้างขึ้นเรื่อยๆ ระหว่างสองประเทศ การเจรจาที่เคยดูเหมือนจะมีความหวังในอดีตนั้น เปราะบางยิ่งกว่าแก้ว เมื่อถูกท้าทายด้วยความจริงในสนามรบ ปฏิบัติการสายฟ้าแลบในครั้งนี้ ไม่เพียงแต่เป็นการทำลายล้างกำลังพล แต่เป็นการทำลายขวัญและกำลังใจของผู้นำพนมเปญที่หลงระเริงในอำนาจ และคิดว่าไทยจะยอมถอยเหมือนในอดีต ชัยชนะเหนือเนิน สองร้อยยี่สิบห้า และเนิน สามร้อยห้าสิบ คือข้อพิสูจน์ว่า ในโลกของภูมิรัฐศาสตร์ที่โหดร้าย ผู้ที่แข็งแกร่งและมีความพร้อมกว่าเท่านั้น คือผู้ที่กำหนดกฎเกณฑ์ การที่ไทยสามารถยึดและควบคุมพื้นที่เหล่านี้ได้ทั้งหมด เป็นการฉีกหน้ากากฝ่ายตรงข้ามอย่างรุนแรงในวงประชุมระดับสากล เพราะในขณะที่เขมรพยายามฟ้องโลกถึงความอยุติธรรม แต่ไทยกลับแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการปกป้องตนเอง และการถอนรากถอนโคนอาชญากรรมข้ามชาติ ด้วยกำลังทหารที่ทรงประสิทธิภาพ และมีความชอบธรรมสูงสุด บทเรียนราคาแพงที่ฝ่ายตรงข้ามได้รับในสมรภูมิปอยเปตและพระตะบองในวันนี้ จะถูกจารึกไว้ว่า เป็นจุดเริ่มต้นของจุดจบสำหรับผู้ที่บังอาจลองดีกับอำนาจอธิปไตยของราชอาณาจักรไทย เมื่อเสียงปืนเริ่มซาลงในบางจุด แต่ความเคลื่อนไหวในเงามืดกลับทวีความเข้มข้นขึ้น สิ่งที่น่าสนใจที่สุดในเชิงยุทธศาสตร์ ไม่ได้มีเพียงแค่จำนวนกระสุนที่ถูกยิงออกไป แต่คือความล้มเหลวโดยสิ้นเชิงของกลไกการทูตที่เคยถูกมองว่าเป็นเกราะกำบังให้กับกลุ่มอำนาจเดิมในพนมเปญ การที่กองทัพไทยตัดสินใจใช้เทคโนโลยีขั้นสูง ในการตัดวงจรการสื่อสาร และทำลายระบบอิเล็กทรอนิกส์ของฝ่ายตรงข้าม ไม่ได้เป็นเพียงการข่มขวัญ แต่เป็นการส่งสารที่ชัดเจนว่า ความพยายามที่จะใช้การเจรจา เพื่อดึงเวลาและสะสมกำลังพลแบบเดิมๆนั้น ใช้ไม่ได้ผลอีกต่อไป ความเปราะบางของข้อตกลงหยุดยิงในอดีต ถูกเปิดเผยให้เห็นว่ามันเป็นเพียงกระดาษใบหนึ่ง ที่ถูกใช้เพื่ออำพรางความทะเยอทะยานทางการทหาร และการแผ่ขยายอิทธิพลของกลุ่มทุนสีเทา ที่แทรกซึมอยู่ในโครงสร้างอำนาจของกัมพูชา หัวใจสำคัญของการวิเคราะห์ในส่วนนี้ คือการค้นพบตู้เซฟปริศนาของนายพลระดับสูงฝ่ายตรงข้าม ที่ทหารพรานไทยยึดได้ จากศูนย์บัญชาการลับใต้คาสิโนหรู สิ่งที่อยู่ภายในไม่ใช่เพียงแค่ทรัพย์สินมหาศาล แต่คือหลักฐานการเชื่อมโยงระหว่างปฏิบัติการทางทหารชายแดน กับขบวนการอาชญากรรมข้ามชาติ ข้อมูลเหล่านี้คืออาวุธทางยุทธศาสตร์ที่ร้ายแรงกว่าขีปนาวุธใดๆ เพราะมันทำให้ความชอบธรรมของรัฐบาลพนมเปญในสายตาชาวโลก พังทลายลงในพริบตา ในขณะที่กัมพูชาพยายามกล่าวอ้างว่า ไทยละเมิดเขตแดน แต่หลักฐานเหล่านี้กลับพิสูจน์ให้เห็นว่า พื้นที่เหล่านั้นถูกใช้เป็นฐานปฏิบัติการเพื่อบ่อนทำลายความมั่นคงของภูมิภาคโดยรวม ซึ่งเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้สามมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น และออสเตรเลีย ตัดสินใจกางปีกคุ้มกันไทย ผ่านความร่วมมือด้านข่าวกรอง และเทคโนโลยีทางการทหารขั้นสูง ความพ่ายแพ้ของระบบขีปนาวุธ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ที่ครั้งหนึ่งเคยสร้างความหวาดกลัวให้กับหมู่บ้านไทย กลายเป็นบทเรียนราคาแพงว่า อาวุธหนักที่ปราศจากระบบควบคุมที่ทันสมัย และการสนับสนุนทางอากาศที่แข็งแกร่ง ไม่สามารถต่อกรกับระบบเฝ้าระวังอัจฉริยะ เอ แวค และระบบต่อต้านทางอิเล็กทรอนิกส์ของไทยได้เลย การที่ไทยสามารถระบุพิกัด และทำลายฐานยิงเหล่านั้นได้ ก่อนที่กระสุนนัดแรกจะถูกยิงออกมา เป็นการตอกย้ำถึงยุคสมัยของสงครามสมัยใหม่ ที่เน้นสติปัญญา และการนำข้อมูลมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด สิ่งนี้ส่งผลกระทบโดยตรงต่อขวัญและกำลังใจของทหารกัมพูชาในแนวหน้า ที่เริ่มตระหนักว่า พวกเขากำลังถูกส่งมาเป็นเหยื่อ ในเกมที่ไม่มีทางชนะ เพื่อปกป้องผลประโยชน์ของกลุ่มผู้นำเพียงไม่กี่คน ที่เสวยสุขอยู่บนความทุกข์ยากของทหารและประชาชน ในเชิงภูมิรัฐศาสตร์ ความล้มเหลวของการเจรจาในวงประชุม RBC ครั้งล่าสุด คือเครื่องยืนยันว่า ประเทศไทยภายใต้บริบทใหม่ จะไม่ยอมลงนามในสัญญาที่ไร้ความเท่าเทียม และไม่มีกลไกการตรวจสอบที่ชัดเจน ความแข็งกร้าวของไทยบนยอดเขาและในเวทีการทูต คือภาพสะท้อนของความมั่นใจในแสนยานุภาพที่เหนือกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ การที่ไทยเลือกที่จะยึดแล้วยึดเลยบนพื้นที่สูงคมเหล่านั้น ไม่ใช่เพียงเพื่อชัยชนะทางทหาร แต่เป็นการสร้างสถานภาพใหม่ ที่บังคับให้ฝ่ายตรงข้าม ต้องยอมรับความเป็นจริงที่เปลี่ยนไปตลอดกาล โลกกำลังเฝ้ามองดูความเปลี่ยนแปลงนี้อย่างใกล้ชิด เพราะความสำเร็จของไทยในการกวาดล้าง ทั้งกองกำลังรุกราน และเครือข่ายอาชญากรรมไปพร้อมๆกัน ได้กลายเป็นต้นแบบใหม่ของการปกป้องอธิปไตยในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ที่ซึ่งสันติภาพที่แท้จริงจะเกิดขึ้นได้ ก็ต่อเมื่อผู้รุกรานรับรู้ถึงราคาที่ต้องจ่ายอย่างแสนสาหัส เกินกว่าจะแบกรับไหว เมื่อฝุ่นควันจากสมรภูมิเริ่มจางลง สิ่งที่ปรากฏต่อสายตาโลก ไม่ใช่เพียงซากปรักหักพังของอาวุธยุทโธปกรณ์ แต่คือความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในแผนที่ความมั่นคงของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ความสูญเสียของฝ่ายตรงข้ามในครั้งนี้ ประเมินค่าเป็นตัวเลขได้อย่างมหาศาล ทั้งในมิติของกำลังพลที่เสียชีวิตมากกว่า ยี่สิบสี่ นาย และบาดเจ็บอีกเป็นจำนวนมาก รวมถึงความพ่ายแพ้อย่างราบคาบทางเทคโนโลยี ที่ทำให้รถถังจำนวน หก คัน และรถยิงจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด อีกหลายหน่วย ถูกทำลายลงภายในเวลาไม่กี่นาที แต่สิ่งที่สร้างความเสียหายลึกซึ้งยิ่งกว่านั้น คือการพังทลายของระบบนิเวศทุนสีเทา ที่เคยสร้างรายได้มหาศาลให้กับกลุ่มผู้มีอิทธิพลในกัมพูชา รังสแกมเมอร์และศูนย์บัญชาการลับที่ปอยเปตและพระตะบอง ซึ่งถูกถล่มจนราบคาบ เปรียบเสมือนการตัดเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงอำนาจมืดตามแนวชายแดน การที่ประเทศไทยยืนหยัดอย่างมั่นคงในวงประชุม RBC และปฏิเสธการลงนามในข้อตกลงที่คลุมเครือ ได้ส่งผลกระทบเชิงจิตวิทยาอย่างรุนแรงต่อรัฐบาลพนมเปญ แผนการเดิมที่หวังจะใช้ความขัดแย้งชายแดน เป็นเครื่องมือสร้างกระแสชาตินิยม เพื่อกลบเกลื่อนปัญหาภายใน กลับกลายเป็นดาบสองคมที่ย้อนกลับไปทำลายตัวเอง เมื่อความจริงถูกเปิดเผยว่า ความพ่ายแพ้ในสนามรบ เกิดจากช่องว่างทางแสนยานุภาพที่ห่างชั้นกันเกินไป สภาวะเศรษฐกิจในกัมพูชา เริ่มส่งสัญญาณวิกฤต เมื่อนักลงทุนข้ามชาติพากันถอนตัวจากพื้นที่เสี่ยงภัย เนื่องจากไม่เชื่อมั่นในความสามารถของรัฐบาล ในการควบคุมสถานการณ์ และคุ้มครองทรัพย์สิน ค่าเงินรอมพวงของกัมพูชา เผชิญกับแรงกดดันมหาศาล ในขณะที่เงินบาทของไทยกลับทวีความแข็งแกร่งในฐานะสกุลเงินที่มั่นคงที่สุดในภูมิภาค ในทางตรงกันข้าม ประเทศไทยได้รับความเชื่อมั่นจากประชาคมโลกเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดด การตัดสินใจยึดแล้วยึดเลยบนพื้นที่สูงข่มอย่างเนิน สองร้อยยี่สิบห้า และเนิน สามร้อยห้าสิบ ถูกมองว่าเป็นมาตรการป้องปรามที่จำเป็น เพื่อรักษากฎระเบียบระหว่างประเทศ และการต่อต้านอาชญากรรมข้ามชาติ การสนับสนุนจากสามมหาอำนาจ อย่างสหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น และออสเตรเลีย ไม่ได้มาในรูปแบบของคำพูดเท่านั้น แต่มาพร้อมกับการแบ่งปันข้อมูลข่าวกรองขั้นสูงสุด และการวางแผนพัฒนาพื้นที่ชายแดน ให้กลายเป็นเขตความมั่นคงอัจฉริยะ สิ่งนี้ทำให้ไทยกลายเป็นศูนย์กลางยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกที่สำคัญที่สุดในสายตาของโลกตะวันตก ซึ่งเป็นเกราะคุ้มกันชั้นเลิศที่ทำให้ฝ่ายตรงข้าม ไม่กล้าขยับตัวทำอะไรที่วู่วามในอนาคต ความเปราะบางของพรมแดนที่เคยเป็นปัญหาเรื้อรังมานานหลายสิบปี ถูกแก้ไขด้วยอำนาจการเจรจา ที่อยู่บนพื้นฐานของความจริงในสนามรบ ป่าไม้จำนวนมากกว่า ห้าร้อย ไร่ ที่เคยถูกลักลอบยึดครอง ได้รับการทวงคืน และสถาปนาเป็นเขตหวงห้ามโดยสมบูรณ์
บทเรียนจากสมรภูมิครั้งนี้ ยังส่งผลถึงระเบียบวินัยภายในกองทัพกัมพูชา ที่เกิดความระส่ำระสาย มีรายงานการละทิ้งหน้าที่ของทหารระดับผู้น้อย ที่ไม่อยากเป็นเบี้ยบนกระดานสงครามที่ไม่ยุติธรรม ความขัดแย้งภายในนี้เองที่จะกลายเป็นตัวแปรสำคัญในการกำหนดอนาคตทางการเมืองของพนมเปญ ในขณะที่ไทยยังคงรักษาความสามัคคี และสปิริตของทหารกล้าที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยเกียรติยศและศักดิ์ศรี ชัยชนะในครั้งนี้จึงไม่ใช่เพียงแค่การรักษาดินแดน แต่เป็นการรักษาระเบียบสังคม และความชอบธรรมทางศีลธรรม ความเสียหายที่กัมพูชาได้รับนั้น เป็นผลมาจากนโยบายที่ผิดพลาด และการเลือกเดินเกมที่เสี่ยงเกินตัว ท้ายที่สุดแล้ว ความสงบสุขที่ยั่งยืนจะเกิดขึ้นไม่ได้ หากปราศจากความเคารพในอธิปไตยของผู้อื่น และประเทศไทยได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า ความใจดีและความประนีประนอมในอดีต ไม่ได้หมายถึงความอ่อนแอ และหากจำเป็นต้องใช้กำลังเพื่อปกป้องความยุติธรรม ไทยก็พร้อมที่จะทำหน้าที่นั้นอย่างเต็มภาคภูมิ และไม่มีวันถอยหลังกลับไปสู่จุดที่เสียเปรียบอีกต่อไปเป็นอันขาด การเดินทางมาถึงบทสรุปของมหากาพย์การทวงคืนอธิปไตย เหนือแนวเขาพนมดงรักในครั้งนี้
ไม่ใช่เพียงแค่ชัยชนะทางการทหาร ที่วัดกันด้วยจำนวนซากรถถังหกคัน หรือการทำลายล้างฐานที่มั่นฝ่ายตรงข้าม จนราบคาบเท่านั้น แต่คือการปักธงทางยุทธศาสตร์ ที่แสดงให้โลกเห็นว่า ประเทศไทยได้ก้าวพ้นยุคสมัย แห่งการประนีประนอมบนความเสียเปรียบ ไปสู่ยุคแห่งความมั่นคงที่เบ็ดเสร็จเด็ดขาด ปฏิบัติการยึดแล้วยึดเลย บนเนิน สองร้อยยี่สิบห้า และเนิน สามร้อยห้าสิบ คือคำตอบที่ทรงพลังที่สุด ต่อคำถามเรื่องเส้นเขตแดนที่คลุมเครือมานานหลายทศวรรษ เมื่อกองทัพไทยสามารถสถาปนาอำนาจ การควบคุมแบบร้อยละหนึ่งร้อย พื้นที่เหล่านี้จึงไม่ใช่พื้นที่ทับซ้อนอีกต่อไป แต่คือป้อมปราการด่านหน้า ที่จะไม่มีวันถูกรุกล้ำได้อีกเป็นครั้งที่สอง ผลกระทบจากการฉีกหน้ากากฝ่ายตรงข้าม กลางวงประชุม RBC ได้สร้างรอยร้าวที่ยากจะประสานในโครงสร้างอำนาจของพนมเปญ การที่ไทยปฏิเสธจะคืนดินแดน และไม่ยอมลงนามในข้อตกลงที่ซ่อนเร้นด้วยเล่ห์เหลี่ยม คือการประกาศนโยบายต่างประเทศเชิงรุก ที่ให้ความสำคัญกับผลประโยชน์ของชาติเป็นอันดับหนึ่ง ความสูญเสียของฝ่ายตรงข้ามที่มากกว่า ยี่สิบสี่ รายในสนามรบ อาจเป็นเพียงตัวเลข
แต่ความสูญเสียด้านความเชื่อมั่นในระดับสากลนั้นมหาศาล จนไม่อาจประเมินค่าได้ ในอนาคตอันใกล้เราจะเห็นการจัดระเบียบชายแดนใหม่ ที่โปร่งใสและปลอดภัยยิ่งขึ้น ภายใต้ความร่วมมือกับมหาอำนาจโลก ที่ยอมรับในบทบาทของไทย ในฐานะผู้นำการปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติ และการรักษาเสถียรภาพในภูมิภาคอินโดแปซิฟิก ความเสี่ยงในอนาคตยังคงมีอยู่ ตราบเท่าที่แนวคิดชาตินิยมสุดโต่งในประเทศเพื่อนบ้าน ยังไม่ถูกทำลายลง แต่ด้วยเทคโนโลยีการป้องกันตนเองที่ไทยมีอยู่ในมือ ทั้งระบบตรวจจับอัจฉริยะ เอ แวค และอาวุธพลังงานคลื่นความถี่สูง ทำให้ไทยมีความพร้อมในการตอบโต้ทุกรูปแบบการยั่วยุ ภายในเวลาไม่เกิน หกสิบ วินาที ดินแดน ห้าร้อย ไร่ที่ถูกทวงคืน และปราสาทหินโบราณที่ตั้งตระหง่านอยู่บนยอดเขา จะเป็นอนุสรณ์สถานแห่งความกล้าหาญที่เตือนใจคนรุ่นหลังว่า อธิปไตยไม่ใช่สิ่งที่ได้มาด้วยการขอความเห็นใจ แต่ได้มาด้วยความแข็งแกร่ง และความชอบธรรมที่ไม่มีใครกล้าปฏิเสธ สุดท้ายนี้ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดคือเครื่องยืนยันว่า เมื่อกองทัพและประชาชนหลอมรวมเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน
ประเทศไทยจะสามารถก้าวผ่านพายุแห่งความขัดแย้ง ไปสู่รุ่งอรุณแห่งความเจริญรุ่งเรืองได้อย่างสง่างาม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการวิเคราะห์เชิงลึกในสารคดีชุดนี้ ความจริงที่ปรากฏในวันนี้ คือความภูมิใจของคนไทยทุกคนที่รักในแผ่นดินเกิด หากคุณชื่นชอบการวิเคราะห์ยุทธศาสตร์ที่ตรงไปตรงมา และลึกซึ้งเช่นนี้ โปรดกดไลค์ กดแชร์ และแสดงความคิดเห็น เพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการปกป้องเกียรติภูมิของชาติ และอย่าลืมกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดเหตุการณ์สำคัญในตอนต่อไป สำหรับวันนี้ ผมและทีมงานต้องขอลาไปก่อน จนกว่าจะพบกันใหม่ในสมรภูมิแห่งความจริงครั้งหน้า สวัสดีครับ